ข้าวอะไรถังทอง ฮะ ดูถังทองเห็นน้องบีมกินไอติม เฮาจะออกไปให้ได้ ออกไปทำอะไรดูดิ ถังทองเห็นบีมกินไอติมเฮาจะออกมาดู อ่ะไปดิเปิดแล้วอ่ะ น้องนั่งกินไอติมอ่ะทำไมอ่ะเออกินได้เหรอไอติมนะบีมนะ
อือ
หมากินไอติมได้อ่ะเออ
หมากินไอติมไม่ได้ได้แค่ได้แค่เลียน้ำมัน
อืม น้องออกมากินไอติมเห่าบ๊อกบ๊อก อ่ะไม่ออกมาสงสัยหิวข้าวไม่ได้ออกมาขอไอติมบีมหรอก
อืมต้นไม้ชอบปัดไอติมตก
แล้วทำไมบีมไม่นั่งตรงนู้นนะไม่มีต้นไม้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เออจริง
<laughs> โธ่ทำไมคิดไม่ได้เหรอตรงนี้ก็โล่งๆนั่งไปดิ ไม่ต้องกลัวต้นไม้ด้วย อืม อร่อยไหม
อร่อย
เปิดให้ออกมาก็ไม่ออกถังทองนี่ยังไงจะเอายังไง ฮะเอายังไง เดี๋ยวไปบอกแม่ให้ว่าจะกินข้าวแล้ว ถังทองเรียกแม่ให้แม่บีทำข้าวให้กินแล้วเห่าบ๊อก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 หิวข้าวแล้ว
ฉลาด
อืม
นี่สี่โมงกว่าแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ตอนเย็นจะรู้เวลาเรียกแล้ว สี่ครึ่งแล้ว
แล้วสี่โมงกว่านี่เอาแล้วถ้าถ้ายังไม่ได้กินเนี่ย
อืม
เรียก
นี่เดี๋ยวป๋าจะถ่ายให้ดู เวลาแม่บีให้อาหารหมาทำไง ตอนแรกนอนอยู่นะตรงนี้ พอบีมออกไปก็ไปเห่าอยู่ตรงนู้น พอสี่โมงแล้วเรียกแล้วจะกินแล้วหิว
ถ้าแม่นั่งอยู่ในบ้านนะเขาจะมานั่งมองนะกดดันแล้วก็จะมีเสียง
อืม ไปเอาข้าวให้ ให้ถังทองอ๋อถังทองต้องเข้ามากินหลังบ้านใช่ไหม โอ้โหวิ่งทะลุห้องทำงานป๋าเข้ามาเลย นี่ คลังอาหารของเราจะอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานนะครับ นี่บีไม่ได้เอาน้ำให้ถังเงินถังทองเลย
ให้กินตอนไหน
นะได้เวลากินข้าว โอ้ยถังทองบอกหิวแล้วแม่เร็วๆหน่อยหนูหิวข้าวแล้วหมุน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 
ทำไมต้องหมุนด้วยฮะ
หมุนตั้งแต่เด็กแล้ว
ทำไม
หนูจะกินข้าวแล้วหนูหิว นี่เครื่องซักผ้าจิ๋วของเราเทียบกับเครื่องซักผ้าใหญ่โอ้โหผิดกันเลย
หิวข้าวเลย
นี่รสเนื้อแกะนะครับผสมกับอาหารเม็ด อืม ถังเงินยาหมดยัง
อย่าง แบ่งกันคนละครึ่ง
อ่าแบ่งคนละครึ่ง
กับถังเงินแล้วก็ผสมอาหารเม็ด คนละหนึ่งกระป๋อง
อืม ผสมอาหารเม็ด
เนี่ย
อาหารเม็ดก็
พูนเลย
สำหรับหมามีอายุเยอะโดยเฉพาะนะครับเอ้ยระวังไหลดิ คนละป่องพูน
คนละหนึ่งกระป๋องพอเดี๋ยวอ้วน
อืม แล้วแม่บีก็จะขุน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 
ต้องใส่ยาให้พี่ถังเงินเลย
เงินยายังไม่หมดยาที่ไปทำหมันมา ใกล้แล้วเนาะ
ก็เนี่ย
โอ้เหลือหลายหลายวันอยู่เหมือนกัน
หนึ่งวันสองวันสามวัน
เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยพรุ่งนี้ไปหาหมอเดี๋ยวหมอต้องถามแน่ยาเหลือแค่ไหน โอ้ยสายตาสายตาสายตาแม่เร็วหนูหิวข้าว โอ้ยหิวข้าวแล้วขนาดกินน้อยนะตัวยังโอ้โห ยังกับหมู
ไม่ค่อยวิ่งไง กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมานอน ตัวเลยอ้วน
คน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 นี่ของถังทองนะครับ กินหมดภายในเวลาหนึ่งนาที
กินหมดเร็วมาก
รอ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 
เป็นหมากินเก่ง
แม่เร็วแม่แม่หนูหิว นี่ของพี่ถังเงินครับ
หาเงินเขาก็มียา กินไปพร้อมข้าวเลย
แต่ต้องเฝ้าว่าได้กินยาเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ต้องคอยแบบดู
เดี๋ยวป้าจะถ่ายถังทองกินข้าวให้ดูกันเดี๋ยวค่อยไปถ่ายถังเงินเพราะถังเงินกินช้าปากเจ็บ
ดูถังทอง
แยกกันนะเพราะถังทองชอบไปคู่ถังเงิน
ใช่
ต้องแยกกันกิน
ดุดุ
กินหลังบ้านกินหลังบ้านชมวิวพักสวนครัวนี่นะครับมาแล้วครับ เริ่มกินแล้วครับหมับหมับ โอ้อร่อยมากๆเลย ป้า ข้าวอร่อยมากเลยป้าอะไรมองทำไมอะกินสิ ถอนหายใจทำไมถ่ายแล้วถ่ายไม่ได้เลยเอาถอนหายใจ แต่วันนี้ ป้ามาถ่ายทำไมหนูจะกินข้าวอ่ะป้าถ่ายทำไม ก็กินข้าวอ่ะ ทุกทีก็กินแบบเนี้ยไม่เห็นมาถ่ายเลยวันนี้มาถ่ายทำไม ได้ป่ะถังทองถ่ายทำไมเออ
ไม่กินช้าเลยเหรอ
กินช้า
ปกตินะไม่
เออปกติกินเร็ว
ไม่มีคนอยู่ด้วยนะกินเสร็จเร็ว
เออแปลกเรื่องวันนี้กินช้าได้ยังไง วันนี้วันนี้ออกกล้องครับรู้ว่าถ่ายคลิปต้องกินแบบสำรวมหน่อยครับไม่มุมมามนะครับงำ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 อ้าว ถังเงินมาทำไมไปกินหน้าบ้านแม่อยู่หน้าบ้าน อ่ะให้มาให้มาหลังบ้านเหรอ
ไม่ได้เอามาให้เขา
นี่นี่เอา เอาแยกกันเดี๋ยวทะเลาะกัน อ่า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  โหพอถังพอถังเงินมาถังทองรีบเลยอ่ะ
ของบอกรีบกินเลย
อืม นี่ถังเงินแม่บีต้องเฝ้านะเพราะว่า ต้องกินยาเข้าไปด้วย
ถ้าเงินบวกทำไมพามากินสนามเปียก
อืม
ดูดิยก
ชมวิวสวนไงนี่ไง
ยกขาค้างหนึ่งยอมขาเหยียบด้วยอ่ะ
กินข้าวชมบรรยากาศสวนกุหลาบ
ร้าน มาดูดิ ฝั่งนี้ดิเขายกขาค้างหนึ่งเขายอมเหยียบยา
เอาเอาเอา แฉะแฉะเพิ่งรดน้ำอ่ากินไปค่อยๆกินไม่ต้องรีบ
แล้วยืนสามขา
ความจริงบีน่าให้ถังเงินกินหน้าบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวถังทองก็มารังแกอีก
ไม่ถ้ามีอยู่ไม่กล้ารังแก
เหรอ
อ่า
อ่ากินไปโอ้โหโหโห
แล้วทำไมยืนสามขาล่ะลูก
บอกว่ามันยืนได้ไม่เต็มขามันมันมันจักกระเดียมถังเงินบอกมันจักกระเดียมอ่ะ
ยืนสามขาเป็นถังทองก็ได้
หนามหญ้ามันแฉะ เอ้าอย่าไปจับนี่มันสะดุ้ง
เอาขาลงมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เจ็บหรอก
หรือขาเจ็บ
มันเป็นอย่างนี้แหละ กินไปกินไปเดี๋ยวมันไม่กินยา
เส้นยึดเลยไง
โอ้โหโหหมดแล้วครับ ถังทองหมดแล้วครับ เรียบ เกลี้ยงกระมัง อร่อย
กินไปหมดแล้วยา
กินหมดแล้วป่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จสักพักหนึ่งก็ต้องล้างปากถังเงินเพราะปาก
กินทีน้ำลายยืดเลย
อืมปากเขาอักเสบ โอ้โหโหกินแบบเรียบร้อยอ่ะแกป้ามาถ่ายทำไมคนจะกินน้ำป้าถ่ายทำไม ถ่ายอีกแล้วอ่ะ
นอน
อ้าว ถังทองบอกไม่กินเลยนอนดีกว่า มันร้อนพื้นอ่ะกินไปสิ
น้ำตาไหลอะไรลูก
บอกว่าซึ้งวันนี้ได้ออกกล้อง ถังทองเนี่ยถังทองเนี่ยมีคลิปเยอะกว่าถังเงินอีก ทุกวันตอนเย็นนี่คือหน้าที่ของแม่บีที่ต้อง เอาข้าวให้พี่ถังเงินถังทองกิน อ่าไปได้
แต่มีบางวันมีเด็กมาช่วยช่วยคนอาหาร
อ่าบีมา <laughs> เดี๋ยวไปดูซิบีมทำอะไร เดี๋ยวไปดูซิบีมทำอะไร บีมวันนี้ไม่ช่วยแม่ทำงานเหรอให้หารถังเงินถังทอง นะ เล่นเกม